แสนดี วันนี้ก็ ออกมาเสนอเรื่องเล่าเรื่องราวของครอบครัว ที่ผ่าน อุปสรรคมามากมาย นานาชนิด แต่หัวใจ ของผู้ที่ได้ผ่านมานั้น จะเข้มแข็งขนาดไหน ไปฟังเรื่องราวของพี่สาว คนโตของแม่แสนดี ที่เขามีหัวใจ ที่แข็งแกร่ง แต่กว่าจะแข็งแกร่ง อย่างนี้เขาเจออะไรมาบ้าง รับฟังกันได้จ้ะ พี่สาวในวัยที่ อ่า เป็นสาวละอ่อน เขาก็ได้ย้ายตาม พ่อกับแม่ไปอยู่ในหุบเขา แห่งทับลาน แต่เมื่อก่อนที่เขา จะย้ายตามไปด้วยนั้น เขาได้เป็นสาวแคดดี้ ที่สวยใส ในวัย สิบเจ็ดสิบแปด ปี เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีเยี่ยมมากๆเลย พอไปอยู่ในหุบเขานั้น งานก็ไม่มี มีแต่ต้นลาน ทำให้เขา ทำงานหนัก หาเลี้ยงครอบครัว แล้วต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ของบ้าน พ่อก็รักเขามาก ในวัยที่ สิบเจ็ดสิบแปด กำลังสวยใส ก็ได้มี หนุ่มหล่อมามากมาย จาก บ้านเกิดเขาก็มีหนุ่มหล่อที่เขาชอบ พอ พี่สาวอยู่ แต่ว่าพี่สาวก็คงไม่ได้ ถูกใจเท่าไหร่ พอมาถึงตอนนี้คงเจอความลำบากมากนัก เขาก็อยากจะหาคนช่วยดูแล เขาได้ตัดสินใจเลือก พี่เขย ทีนี้พ่อเขา ก็เสียใจอย่างหนัก เพราะว่าพ่อไม่ได้อยากจะให้แต่งกับคนนี้ พ่อก็เกิดมีทิฐิ พี่ก็ได้ไปอยู่กับพี่เขยสร้างครอบครัว มีมีลูก ลูกคนแรก ของพี่สาว พ่อก็ยังไม่ค่อย จะยินดีเท่าไหร่ แต่ว่าหัวใจของ ผู้เป็นพ่อก็ปวดร้าว ในเมื่อตั้งความหวังเอาไว้มากมาย ลูกไม่ได้ดังใจ พ่อก็เกิดทิฐิ แต่ว่าวันต่อมาต่อมา พี่ของ อ่า แม่แสนดี ก็เจออุปสรรคมากมาย เดี๋ยวมาเล่าอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ กราบหัวใจหล่อๆของทุกท่าน รักแสนดีน้อยๆ ขอให้รักนานๆ